สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเบื้องหลังที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือการออกแบบโรงงานผลิตยาค่ะ เรามีเอกสารศาสตร์การออกแบบและผังโรงงานผลิตยา เป็นแนวทางคุยกันวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ดูภายนอกอาจจะเหมือนอาคารทั่วไป แต่ข้างในนี่รายละเอียดเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การสร้างตึก แต่เหมือนสร้างสภาพแวดล้อมที่ต้องควบคุมแบบเป๊ะๆเลย เพื่อให้ได้ยาที่ทั้งดีปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด
อืม ถูกต้องครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะเจาะลึกหลักการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังอย่างเช่น GMP ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ หรือว่าการควบคุมการปนเปื้อน การไหลเวียนต่างๆ แล้วก็ห้องสะอาดพิเศษว่ามีอะไรเป็นหัวใจสำคัญบ้างนะคะ
ครับผม
เริ่มกันที่คำคุ้นหูก่อนเลยค่ะ GMP หรือหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิต ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมาก เป็นเหมือนแกนหลักของการออกแบบโรงงานยาเลยคะ
ครับ GMP นี่คือพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยครับ คือเป้าหมายหลักๆ เลยคือการป้องกันความเสี่ยงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปนเปื้อนจากสิ่งภายนอก ฝุ่นเชื้อโรคหรือสารอื่น แล้วก็มีการปนเปื้อนข้าม คือยาตัวหนึ่งไปปนเปื้อนกับอีกตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ความสับสน ความผิดพลาดต่างๆ อย่างการหยิบวัตถุดิบผิด ติดฉลากผิด คือต้องป้องกันให้หมดเลย เพื่อให้มั่นใจว่ายาที่ผลิตออกมาเนี่ยมีคุณภาพ มีความปลอดภัย แล้วก็ให้ผลการรักษาตามที่ควรจะเป็นครับ
ซึ่งถ้าเกิดพลาดขึ้นมานี่ผลกระทบมันร้ายแรงมาก อาจจะถึงชีวิตผู้ป่วยได้เลย
ใช่ครับ ใช่เลยครับ ดังนั้น GMP มันเลยส่งผลต่อการออกแบบแทบจะทุกส่วนของโรงงานเลย ตั้งแต่การเลือกที่ตั้งก็ต้องดูว่าเหมาะสมไหม ลดความเสี่ยงจากภายนอกได้หรือเปล่า
ค่ะ
ตัวอาคารเอง วัสดุที่ใช้ก็ต้องเลือกที่มันเรียบทำความสะอาดง่าย ไม่เป็นที่สะสมฝุ่นหรือเชื้อโรค อย่างที่เห็นบ่อยๆ ก็ผนังแซนด์วิชแพนเนลพื้นก็อาจจะต้องมีมุมโค้งมน หรือ curving ตรงรอยต่อผนังกับพื้น
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องการแบ่งพื้นที่หรือ segregation ต้องแยกส่วนผลิตส่วนควบคุมคุณภาพ ส่วนจัดเก็บให้ชัดเจน ป้องกันการปนเปื้อนข้าม และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ การออกแบบการไหลหรือ flow ครับ
Flow
ครับ การเคลื่อนที่ของทั้งวัสดุคนแล้วก็ของเสีย ต้องพยายามให้อยู่ในทิศทางเดียว ไม่ย้อนไปมา หรือเป็นระบบที่ควบคุมได้ เพื่อลดความเสี่ยงการปนเปื้อนให้มากที่สุด
น่าสนใจค่ะ พอพูดถึงเรื่องความสะอาดก็อดนึกถึงห้องสะอาดหรือ clean room ไม่ได้เลย อันนี้มันคืออะไรต่างจากห้องธรรมดาเยอะไหมคะ
อ๋อ Clean Room นี่คือพื้นที่ที่มีการควบคุมสภาวะแวดล้อมแบบเข้มงวดสุดๆ ครับ ทั้งปริมาณอนุภาคฝุ่นในอากาศที่ต้องน้อยมากๆเลย
ค่ะ น้อยขนาดไหนคะ
ตามมาตรฐานอย่าง EU GMP จะแบ่งเป็นเกรดครับ มี A B C D เกรด A นี่คือสะอาดที่สุด คือแทบจะไม่มีฝุ่นเลย ใช้สำหรับจุดที่สำคัญมากๆ อย่างเช่น จุดบรรจุยาปลอดเชื้อ นอกจากฝุ่นก็คุมอุณหภูมิความชื้น และก็เรื่องความดันอากาศด้วยครับ
แล้วอะไรที่ทำให้ห้องมันสะอาดได้ขนาดนั้นคะ เป็นที่ตัววัสดุหรือว่าระบบอะไรพิเศษ
หัวใจหลักเลยคือระบบ HVAC ครับ หรือระบบปรับอากาศและระบายอากาศ
อ๋อ แอร์เหรอคะ
ไม่ใช่แค่แอร์ธรรมดาครับ มันเป็นระบบที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มีแผ่นกรองอากาศประสิทธิภาพสูงมาก อย่าง HEPA filter หรือบางทีก็ ULPA เลย ที่ดักจับอนุภาคเล็กๆ ได้ แล้วก็มีการควบคุมความดันอากาศให้แต่ละห้องมีความดันต่างกันนิดหน่อย เพื่อบังคับทิศทางการไหลของอากาศ ให้ไหลจากห้องที่สะอาดกว่า ไปห้องที่สะอาดน้อยกว่า ป้องกันไม่ให้อากาศสกปรกมันไหลย้อนเข้ามา
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว
ครับ แล้วก็แน่นอนว่าวัสดุที่ใช้ก่อสร้างก็ต้องเป็นแบบที่ไม่ปล่อยฝุ่นออกมาทำความสะอาดง่ายด้วย เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีมาช่วยเยอะครับ อย่างระบบ BMS ที่คอยควบคุม HVAC ทั้งหมด หรือ EMS ที่ติดตามสภาวะแวดล้อมแบบ Real Time เลย ทั้งฝุ่น ความดัน อุณหภูมิ ถ้ามีอะไรผิดปกติปุ๊บ ระบบแจ้งเตือนทันที
สุดยอดเลยค่ะ พอเรามีพื้นที่สะอาดแล้ว การควบคุมสิ่งที่เข้าเข้าออกออกทั้งคนทั้งของก็ต้องเข้มงวดตามไปด้วยใช่ไหมคะ หลักการจัดการเรื่อง flow หรือการไหลเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับสำคัญมากสำหรับ material flow หรือการไหลของวัสดุเนี่ยต้องออกแบบให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนการผลิตเป๊ะๆเลย ตั้งแต่รับวัตถุดิบเข้ามา ก็ต้องกักกันไว้ก่อน รอตรวจ
ค่ะ
แล้วก็ส่งตัวอย่างไปตรวจ พอผ่านก็เบิกจ่ายไปผลิต ผลิตเสร็จ บรรจุเสร็จ ก็อาจจะต้องกักกันอีกรอบรอผลตรวจสุดท้าย แล้วถึงจะเก็บเข้าคลัง รอส่งออก ทุกขั้นตอนต้องมีป้ายบอกสถานะชัดเจน แล้วก็ต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่า airlock
Airlock
ครับ มันเป็นห้องเล็กๆ กั้นระหว่างพื้นที่ที่ระดับความสะอาดต่างกัน เหมือนเป็น buffer ป้องกันอากาศจากโซนสกปรกไหลเข้าโซนสะอาดครับ
เหมือนเป็นระบบประตูกลอนสองชั้นอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
คล้ายๆ แบบนั้นครับ แต่เน้นเรื่องการควบคุมการไหลของอากาศเป็นหลัก
แล้วการไหลของคนล่ะคะ พนักงานที่เข้าไปทำงาน
Personnel flow หรือการไหลของคนก็มีระบบเหมือนกันครับ คือต้องมีการเปลี่ยนชุดปฏิบัติงานเป็นลำดับขั้น หรือ progressive gowning คือจะเข้าพื้นที่สะอาดขึ้น ก็ต้องผ่าน airlock แล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ ตามความสะอาดของโซนนั้น
อ๋อ ค่ะ
ๆ ตอนออกก็ทำย้อนกลับ ถอดชุดตามลำดับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเอาสิ่งสกปรกจากข้างนอก เข้าไปปนเปื้อน หรือในทางกลับกัน คือเอาเชื้อจากข้างในถ้ามีออกมาข้างนอกครับ
ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นยาที่มีความพิเศษหรืออันตรายมากขึ้น อย่างพวกยาแรงๆ หรือยาชีววัตถุ การควบคุมต้องเข้มขึ้นไปอีกไหมคะ
เข้มขึ้นมากครับ ถ้าเป็นพวกสารออกฤทธิ์รุนแรงหรือ potent compounds อย่างเช่นฮอร์โมน ยาเคมีบำบัด พวกนี้ต้องใช้ระบบกักกันหรือ containment เพิ่มเติม
Containment
ครับ อาจจะเป็นตู้ isolator ที่เราทำงานผ่านถุงมือ แยกคนกับยาออกจากกันเลย หรือออกแบบห้องให้มีความดันเป็นลบ negative pressure
ความดันลบ
ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าอากาศจะไหลเข้าห้องอย่างเดียว ดูดฝุ่นยาไม่ให้ฟุ้งออกมาทำอันตรายคนทำงานข้างนอกได้
อ๋อค่ะ ป้องกันคนทำงานด้วย
ใช่ครับ ส่วนพวกยาชีววัตถุ หรือยาปราศจากเชื้อที่ต้องการความปลอดเชื้อสูงสุดเนี่ย อันนี้ยิ่งต้องเข้มงวดเลย การแยกพื้นที่ต้องเด็ดขาด อย่างเช่น แยกโซนก่อนกับหลังการกำจัดไวรัส pre-post viral inactivation ระบบ airlock ก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีก เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ ว่าไม่มีการปนเปื้อนข้ามเด็ดขาด
โห ฟังดูแล้วการออกแบบโรงงานยานี่ไม่ใช่แค่เรื่องวิศวกรรมก่อสร้างเลยนะคะ แต่เป็นศาสตร์ที่ซับซ้อนมากจริง ๆ หัวใจหลักคือการป้องกันการปนเปื้อนทุกรูปแบบ แล้วก็ควบคุมสภาพแวดล้อมให้ได้แม่นยำที่สุด
ถูกต้องเลยครับ การออกแบบดีๆ ตั้งแต่ต้นเนี่ย แม้จะดูเหมือนลงทุนสูงในตอนแรก แต่จริง ๆ มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากในระยะยาวครับ เพราะช่วยลดปัญหา ลดความเสี่ยง ความผิดพลาดต่างๆ แล้วก็สร้างความมั่นใจในคุณภาพยาได้ตลอดกระบวนการผลิตเลย
น่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ กับรายละเอียดเบื้องหลังโรงงานยาที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน ก่อนจะจบกันไปวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจชวนคิดต่อนะคะ ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีอย่างระบบอัตโนมัติขั้นสูง หรือ AI ปัญญาประดิษฐ์ มันจะเข้ามามีบทบาทในการออกแบบหรือควบคุมโรงงานยา เพื่อเพิ่มทั้งความปลอดภัยและประสิทธิภาพให้สูงขึ้นไปอีกได้ยังไง